ตัวที่สำคัญจริงๆของตอนนี้นี่นี่เลื่อนเลยนะมันไม่มีอะไร คือ integrate ตัว by part เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยากหัวข้อจริงๆของอันเนี้ย เรื่องสำคัญตัวที่หนึ่งแทนตัวแปร แทนให้เป็นแต่อันนี้มันมองง่ายถูกปะ เรื่องที่สอง by part เรื่องที่สาม เออเขาเรียกว่าอะไร u เท่ากับ tan x ส่วนสองเนี่ย แล้วก็เรื่องที่สี่แทนค่าตรีโกณ จริงๆมันคล้ายๆกันนะ ตรีโกณ อันนี้โจทย์จะอยู่ในฟอร์มของ root อะไรประมาณนี้ โจทย์จะอยู่ในรูปนี้ แล้ว อันที่ยากที่สุด คือ partial fraction คือมันไม่ยากหรอกแต่มัน ลำบากมากเลย ไอ้แทนตัวแปรนี่ถือว่าไม่ต้องสอนอะไรมากนะ มันน่าจะน่าจะโอเคอยู่แล้วใช่ไหมคราวนี้ by part จริงๆ by part ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ ของฟังก์ชันคูณกัน ฟังก์ชันที่มัน diff ยังไงก็เหมือนเดิม integrate ยังไงก็เดี๋ยวก็กลับมาหน้าตาเหมือนเดิมพวกนั้นจะทำง่ายหน่อย ตัวสำคัญของ by part จริงๆคือใช้กับ inverse log ไม่ inverse expo สิเนาะใช้กับฟังก์ชัน log แล้วก็ arctan พวกนี้ที่ เป็นตัวที่ต้องจำนิดหน่อยเริ่มต้นเอาเลยแล้วกัน integrate ตัวอย่างของ by part ขั้นง่ายที่สุด คือตัวนี้ วิธีมองการการแยกเนี่ย เราก็มองว่า จำแทนตัวแปรได้ใช่ไหมเวลาเราแทนตัวแปร integrate เราเหมือนกับเรา integrate สักสักพจน์หนึ่งไปไว้ข้างหลังตัว d ถูกไหม เหมือนกับข้อนี้เขาก็จะทำเป็น x แล้ว integrate e ยกกำลัง x ได้ e กำลังยกกำลัง x เหมือนเดิมเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มองออกใช่ไหม ธรรมดา integrate แล้วโยนไปไว้ข้างหลัง คราวนี้นี่นี่ u นี่ v ก็ได้เป็น อย่างนี้ มัน integrate ออกอยู่แล้วอะ เลื่อนแล้วนะ อันนี้โจทย์เบื้องต้นเลย โจทย์ที่ยากกว่านี้ x ยกกำลังอะไรก็ตาม เน้นว่า x n เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ลบด้วย เพราะว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มลบมันหรือเป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มมันจะมีปัญหามาก คราว n นะ n นะ อ่าไอตัวนี้เรา อันนี้ เป็นหลักการเลยนะเราจะเห็นว่า by part นี่ทำหน้าที่ลดลดดีกรีของตัวคูณ ตัวคูณ ที่ ที่ไม่ใช่ฟังก์ชันที่ diff แล้วได้ตัวเดิมอ่ะพูดไงดี ตัวอย่างเช่น sin กับ cos เงี้ย diff diff ไปมันก็ได้หน้าตาเหมือนเดิมถูกไหม แต่อันเนี้ยถ้า diff แล้วมันจะลดอันดับลงเรื่อยๆการ diff มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย มันคือ uv ลบ v du นึกออกไหมอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดูก่อน ถ้าอันนี้เราทำเหมือนเดิม ตอนแรกเราคงตัวหน้าไว้ แล้วเราก็ใช้ by part เหมือนเดิม ตัวหน้าออกมาอันนี้แน่นอน ตรงนี้ เป็น dx ยกกำลัง n ไง เราจะทำเป็น dx เราก็ต้อง diff มัน เห็นไหม แล้วอันดับมันจะลดลงดีกรีจะลดลงหนึ่งพอดีกรีลดลง มันก็ลดไปเรื่อยๆพอดีกรีเป็นศูนย์เราก็รู้คำตอบถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันที่ ประกอบด้วยค่า n ที่น้อยกว่า diff อันนี้ได้ n x กำลัง n ลบหนึ่ง e กำลัง x dx ง่ายๆนะ ไม่ทันยกมือ หวังว่าไม่มี ปัญหามันตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกมันจะเป็น integrate x sin x หรือ x cos x มันก็ไม่มีปัญหา ปัญหามันเกิดครั้งแรกเมื่อมันเป็น สมมุตินะเดี๋ยวเอาตัวที่ไม่มีปัญหาก่อนสมมุติ x ยกกำลังสอง sin x sin กี่ x ก็ได้ cx dx พวกนี้เรา integrate ได้ด้วยวิธี by part ทั้งหมดโดยการเอา sin เข้าไปข้างหลัง ทำให้ดูไหมต้องทำให้ดูป่ะ ไม่ต้องนะ เอา sin ไปไว้ข้างหลังพอ by part ทีหนึ่งดีกรี x จะลดลงหนึ่งทำอีกครั้งหนึ่งก็จะลดลงอีก อันนั้นเป็นเรื่องง่ายๆคราวนี้โจทย์เริ่มยากตัวแรก แต่เขาก็มีสูตรให้ดูในหนังสือแล้ว อันนี้ก็คงทำกันได้แล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความยากจริงๆมันก็เป็นจุดสุดท้ายถ้าเราจำมันได้วิธีทำโจทย์ข้อนี้ ทำได้สองแบบ ใครจำไอ้ข้อนี้ได้ไหมมันลักษณะเดียวกัน สองข้อนี้ถือว่าเป็นโจทย์ลักษณะเดียวกันเราใช้ลักษณะวิธีการแก้เหมือนกัน ให้ข้างหลังนี่ไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูอันข้างหน้า เราสมมุติว่าข้างหน้านี่มันได้เป็นฟังก์ชันหนึ่ง ถูกไหม นี่ทำให้ดูนะทวนของเก่าคิดว่าอาจารย์คงสอนมาแล้ว เราจะเลือกเอา e ยกกำลัง x หรือจะเอา sin x ก็ได้ไปไว้ข้างหลัง ลองดูสมมุติว่าเอา e กำลัง x แล้วกัน เลื่อนนะเลื่อนนะ อ่า อย่างนี้นะ ก็ รู้ๆอยู่ว่า diff cos ได้ลบ sin ใช่ป่ะ ลบ sin ลบเป็นบวก ถูกไหมเนี่ย เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ย แปลกๆเนาะแปลกๆ อ่ามันแสดงว่าเราจะไม่ได้คำตอบแล้วสิ e กำลัง x sin x นี่เป็นทางเลือกที่หนึ่งเราเอา e กำลัง x โยนเข้าไป ทำถูกป่ะทำถูกป่ะ ที่ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน อะไรนะ เออเนอะมันต้องไปดีไซน์ดิน่าเกลียดจริง อุปถัมภ์ ว้า ลมไม่ออกซะแล้ว หวังว่าเข้าใจ อ่า มิน่ามันหัดตัดกันหายไปได้ไง เนี่ยดิฟไซน์ได้อะไร เออ โอ้ยลบยากจริง สมมุติว่าได้แล้วกัน ลบใช่ป่ะลบลบลบ มันไม่ออกใช่ป่ะแต่หน้าตามันมีความเป็นไปได้ โจทย์มันคล้ายๆกันโจทย์เป็น e กำลัง x sin x อันนี้เป็น e กำลัง x cos x แล้วทำมันอีกทีหนึ่งเอา e กำลัง x โยนไปข้างหลัง cos x d e กำลัง x ลบลบเป็นบวก integrate e กำลัง x d cos diff เลยแล้วกัน ลบ อันนี้ทันว่าทันว่า ไม่ทันยกมือเลย มันเป็นสิ่งที่เขาสอนแล้ว อ่ะ